เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองป้าตั้งสิบสองหน่วย งานนี่คุ้ม นั่งถาพ่อใหญ่ก่อน อื้อหือมีแต่หน่วยงามๆ
ยาย
อ้าวพ่อใหญ่มาพอดี
มาเฮ็ดหยังในสวนพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้
ข่อยมาลักบักม่วงเจ้านี่พ่อใหญ่ข่อยเห็นเจ้าเขียนว่าไผลักบักม่วงสิปั๊บหน่วยละดอกแม่นอีหลีติพ่อใหญ่
มันคือสร้างว่าเธอรักจักหน่วยเดียวดิ
อุ้ยมันก็หลายหน่วยเติบแล้วพ่อใหญ่สิบกว่าหน่วยผู้พ่อใหญ่
โอ้ยก็พูดว่ารักดอกยายเอ้ย พ่อใหญ่บ่ปรับบ่ไหมดอกเอาไปกินโลดยาย
เอา คือสิบ่ปรับสนพ่อใหญ่ มันคือเขียนป้ายว่าสิปรับพ่อใหญ่ เว้าบ่เป็นเว้า โอ้ยถ้าฮู้จักว่าบ่ปรับเดี๋ยวบ่มาลักดอกพ่อใหญ่เอา เอาไปโลดบักม่วงเจ้านี่ข่อยบ่อยากดอกส้มก็ส้มบ่เห็นละแซ่บ เมื่อก่อนเสียเวลา มีคนให้ข่อยรีวิวพ่อใหญ่ พอดีเล่ามาแตะกิดอย่างพอดี เดี๋ยวข่อยสิไปให้เล่าแนะนำตัวว่าเล่าอยู่บ้านใด
สิว่าให้เฮ็ดจบดีมันก็บ่แม่นแหละเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่ม
อ่ะหัวนั่นนี่มันก็เว้าบ่เป็นแล้วเว้าได้ได
ก็เริ่มมาแล้ว เจ้าก็เริ่มเลยไม่แนะนำตัว
อ่ะมันคือบ่ดังติ๊กๆมันสิสิบ่จัก
คอยกดแล้วเอาเลย ว้าวแล้วแม่คือบอกว้าวหนึ่งสองสามเอาแนะนำตัว
หน่อย แนะนำจังได๋เนาะบัดนี้พ่อใหญ่นี่ เป็นคนมาจากจังหวัดมุกดาหารเด้อ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เด้อพี่น้อง ระเบ้อ
โอเค